รื่องกันนะครับ เพื่อนเขาถามมาว่า ไอ้มีดถูกมีดแพงอ่ะมันมันแพงตรงไหนอ่ะมันถูกอะไรอ่ะ อันดับแรกก่อนไอ้คำว่าถูกคำว่าแพงเนี่ยผมผมมักจะอธิบายสองอย่างนะ ตัวสินค้ากับแบรนด์สินค้าเอาเอาสองอย่างนี้ก่อน มันมาด้วยกัน คุณต้องแยกมันออกก่อนนะในการที่เราจะมาคุยกันอ่ะ ตัวสินค้ากับแบรนด์สินค้า คืออะไรเล่า ตัวสินค้า เป็นคุณภาพที่เราจะคุยกันผมจะคุยกันเรื่องตัวนี้ เรื่องคุณภาพของสินค้าคืออันนี้ แต่เรื่องแบรนด์ไม่เกี่ยว เพราะแบรนด์ไม่ได้ทำให้เกิดอะไรแบรนด์สร้างความรู้สึกล้วนๆ ไม่ได้ก่อให้เกิดฟังก์ชันที่อะไร เฮ้ยใส่ยี่ห้ออะไรวะนาฬิกาใส่โรเล็กว่ะใจมัน proud ใส่โรเล็กขับเบนซ์ใจมัน proud มึงขับเบนซ์ได้เร็วขึ้นไหม ไม่อะ มันยังไงอะ มันรู้สึก กูประสบความสำเร็จกูมั่นใจ นั่นนั่นคือแบรนด์ ถ้าคุณให้คุณให้ผมเปรียบเทียบเรื่องของฟังก์ชันต้องเอาแบรนด์ออก โอเคไหมเออ เอาออกก่อนเนี่ยแต่ถ้าบางคนยังไม่ออกมันจะสับสนมันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง มันจะคุยคนละศัพท์ต้องอภิธานศัพท์ให้ตรงกันก่อน